สวัสดีครับ ผมนโรจน์นะครับ ก็อยู่ด้วยกันที่ร้านอุปกรณ์ตกปลานโรจน์วันนี้จะมาจัดชุดเข้าบึงสำราญให้ครับ ด้วยงบประมาณที่ประหยัดมากๆนะครับ กับเจ้าดอกตัวนี้นะครับ นี่ครับ V b a s กิเพนเบอร์ 8,500นะฮะใหญ่ยักษ์อลังการปรับสำราญได้เลยนี่ครับ หยุดปลาบึกเป็น100 โลแบบสบายๆนะครับ ย้ายแขนซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็ให้หกลูกปืนกันน้ำเค็มใช้งานทะเลได้ด้วยนะ ตัวนี้นะเคยไปทำคลิปมาแล้วหลายทีแล้ว แล้วก็บวกกับคันเบ็ดนะฮะมาเป็นชุดแบบนี้ ต่อโคนนะครับ ความยาว 5 ฟุต 6 นิ้วนะครับ 5 ฟุต 6 นิ้วต่อโคน spinning นี่ weight 48 นะครับ นี่ครับ หรือว่า P5 นั่นเองไกด์ความแบบนี้สวยๆเลยคาร์เดเชียนนะครับ 5 ฟุต 6 นิ้วนะยืมตะกล้องนี่แหละกดให้หน่อยเว็บลองดู นะ นี่ครับ แข็งๆนะครับ นะแต่นุ่มนะ นี่ฮะจัดไปเลยครับความยาว5ฟุต 6 ต่อโคนนะฮะ weight P5 นะครับกับ V b a s กิปเป็นเบอร์ 8,500ครับเข้าชุดแบบนี้เลย นะครับ 1,999 บาทนะฮะจาก 3,000 กว่าบาทนะครับ เหลือ 1,999 บาทเอาเลยทั้งคัน แล้วก็รอครับ